สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูยา สุกัญญาไหมทอง กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นการแนะนำการทำแบบทดสอบปลายภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ แบบทดสอบมีสองตอนค่ะ ตอนที่หนึ่งเป็นแบบเลือกตอบ สามสิบ ข้อ คะแนน สิบห้า คะแนน เพราะฉะนั้น สอง ข้อต่อ หนึ่ง คะแนน ตอนที่สอง ข้อสอบ เจ็ด ข้อ ห้า คะแนนค่ะ แบบทดสอบตอนที่หนึ่งเป็นแบบปรนัยมี สามสิบ ข้อ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายกากบาทลงในกระดาษคำตอบ ซึ่งอยู่ในเอกสารออนแฮนด์ค่ะ โดยให้เลือกข้อที่ถูกที่สุดเพียงคำตอบเดียวค่ะ ตัวอย่างกระดาษคำตอบ ซึ่งอยู่ท้ายข้อสอบ ก่อนทำข้อสอบให้นักเรียนเขียนชื่อนามสกุล ชั้น เลขที่ ให้เรียบร้อย ต่อจากนั้นให้อ่านข้อสอบทีละข้อ แล้วกาเครื่องหมายกากบาทลงในกระดาษคำตอบให้เต็มช่องค่ะ ข้อสอบตอนที่สอง จำนวนทั้งหมด เจ็ด ข้อ ให้นักเรียนเขียนค่าประมาณมุมเงย โดยใช้มือในการประมาณค่าให้ถูกต้อง แล้วเขียนคำตอบลงในเอกสารออนแฮนด์ค่ะ สำหรับแบบทดสอบปลายภาคเรียนที่สอง ขอให้นักเรียนศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติม หรือทบทวนเนื้อหาจากหน่วยการเรียนรู้ที่ ห้าถึงเจ็ด ค่ะ เมื่อนักเรียนทำข้อสอบเสร็จแล้ว และยังมีเวลาเหลือ ขอให้นักเรียนทบทวนข้อสอบอีกครั้งก่อนส่งค่ะ และขอให้นักเรียนโชคดีในการทำข้อสอบนะคะ